เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าถึง หก ข้อห้ามนะครับหรือ หก ข้อควรระวังครับในการรีโนเวทบ้านว่าเราควรจะต้องระวังอะไรบ้างไปดูกันครับอันดับแรกเลยนะครับที่สำคัญที่สุดในการรีโนเวทบ้านหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่การรีโนเวทบ้านด้วยนะครับการก่อสร้างหรือว่าการตกแต่งในทุกกรณีครับสิ่งแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีการกำหนด budget ให้ชัดเจนนะครับในการตกแต่งบ้านในการทำบ้านแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีการวาง budget ที่มันแข็งแรงและชัดเจนไว้เบื้องต้นนะครับข้อสองก็คือในการออกแบบการตกแต่งหรือว่าการรีโนเวทนะครับที่อยากให้เน้นเรื่องของการใช้งานเป็นอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะออกแบบรีโนเวททุกครั้งครับควรจะมีโจทย์ในใจให้ชัดเจนครับว่าห้องนี้เราจะเอาไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็มันจะต้องมีใครบ้างที่ต้องเกี่ยวข้องและเฟอร์นิเจอร์ด้านในที่มันควรจะมีมันควรจะมีอะไรบ้างฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างข้อสามคือเลือกใช้วัสดุที่เราจะนำมารีโนเวทบ้านให้มันเหมาะสมนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาเรารีโนเวทบ้านนะครับหรือว่ารีโนเวทห้องใดห้องหนึ่งก็ตามนะครับมันหมายถึงว่าตัวบ้านนะครับหรือว่าตัวบริเวณนั้นครับเรามีการใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกวัสดุครับก็คงต้องดูครับว่าตัววัสดุเหล่านั้นที่เราเลือกครับมันมีความวุ่นวายหรือว่ามันจะทำให้เกิดปัญหากับการใช้ชีวิตของเราในระหว่างการซ่อมแซมหรือเปล่า สี่ พอมาพูดถึงการตกแต่งนะครับอันนี้อยากจะโน้ตไว้นิดหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วครับเวลาเราออกแบบบ้านหรือออกแบบห้องนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องรีโนเวทอย่างเดียวนะครับการสร้างบ้านใหม่เองด้วยก็เหมือนกันครับจริงๆแล้วว่าพี่แนะนำว่าให้ใช้ตัววัสดุนะครับที่มันโทนค่อนข้างกลางนะครับหมายความว่าอย่าให้มันแบบแฟชั่นจ๋ามากจนเกินไปครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าเทรนด์ต่างๆที่มันเป็นแฟชั่นนะครับเวลาใช้ไปนานๆนะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ใช่ไหมครับอย่างเช่นอย่างช่วงที่แล้วมันอาจจะมีเทรนด์ของการใช้ตัวเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสีที่เป็นสีเทาคราวนี้เราลองนึกภาพครับว่าเวลาเราอยู่ไปสองปีสามปีถ้าเทรนด์สีเทามันออกไปแล้วมันไม่ได้อยู่ในนั้นแล้วเนี่ยบ้านเราก็จะดูเชยดูไม่น่าอยู่ขึ้นไปทันทีและพอมาพูดถึงเรื่องตกแต่งนะครับก็อาจจะขอแตะเรื่องวัสดุนิดนึงนะครับในกรณีที่เราเนี่ยเลือกใช้วัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับอย่างเช่นหินนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับหรือว่าตัววัสดุที่เป็นไม้นะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับก็ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้จริงๆครับเราอาจจะต้องไปดูของจริงเยอะๆนะครับแล้วก็ข้อหกนะครับข้อสุดท้ายสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับก็คือจริงๆแล้วครับโดยปกติแล้วเวลาเรารีโนเวทบ้านหรือซ่อมแซมบ้านนะครับเราก็อาจจะทำเองใช่ไหมครับมีการจ้างช่างคนนู้นมาช่างคนนี้มามีการจ้างช่างวอลเปเปอร์มาช่างไม้พื้นมาช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in มาแล้วก็เอามารวมประกอบกันเพราะนั้น sequence นะครับหรือว่าลำดับของการเข้างานนะครับสำคัญมากๆนะครับจริงๆแล้วว่าเราคงต้องมาดูกันดีๆนะครับว่าระดับการเข้างานนะครับมันควรจะเป็นยังไง